ควรไปต่อหรือพอส่ำนี้เบิ่งแหน่พี่น้องทางกลับบ้าน นี่คือส่ำหนึ่งเนาะมื้ออันที่พาอีลอยมามื้อนั้นน่ะ มาฮอดนี่ผัดค่ำแล้ว ทางผัดเปื้อนกว่านี้มื้อนั้นจนบ่มีทางหลีกเลย พาลูกคอยเมือจนว่าค่ำมืด พู้นมันเปื้อนไปจนสุดทางขนาดมื้อนี้ฝนตกแบบแข้งก็ฮอดบ่เปียกก็ยังปานนี้ ขนาดว่าแดดแน่แล้ว คอยเมือจ้าสาววันก็แซดมาอยู่ อีกประมาณสามสิบนาทีพู้นล่ะจั่งสิฮอด แต่นี่มาครึ่งทางแล้วเดะนี่นะ สิกลับก็กลับบ่ได้มันครึ่งทางแล้วสบายดีจ้าสบายดีเบิดสู่คู่สู่คนสบายดีตอนบ่าย ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวหวานชื่นเด้อพี่น้อง อยากลืมเว้าแล้วก็มาฮอดป่าแล้วมาขุดมันกับสาววัน ตอนนี้เป็นเวลาบ่ายโมง มาเพิ่นคือเห็นตั้งแต่ห้อยเขาขุด อุ้ยมีตั้งแต่เครือใหญ่ๆมึงน่ะนี่เบิ่งดูนี่
ออกไปเบิดแล้ว บางทีเขาก็ขุดมื้อวานนี่บ่จัง
อือ
ซื่อๆนี่บ่จักสบายดีเด้อมาหาสิได้กินป่ะ
เหลือแต่เครือมากระตูก
เลาะลุ่มเบิ่งติ
มีแต่เครือใหญ่ๆเขาขุด
มันมีดอนเดียวนี่
มันก็มีอยู่คู่ดอน
แค่ดอนหน้าเล่าเลยสินี่นี่
เหลือแต่เครือน้อย
นี่นี่อันนี้อันนี้กลัวมันอยู่แบบนั้น
ๆฮะ
อันนี้เดี๋ยวนะกูกูขุด
บ่รู้
ขุดเบิ่งติ
เฮาไปวังหันนะกำลังเป็นดอกพี่น้องแต่ว่ามาสุดนี่เป็นหมากแล้วเบิ่งในหมากงามๆอันนี้คือหมากมันเทียนจ้าอย่าคือหมากกระโตกนี่แต่เป็นสีแหล่สีม่วง เป็นหัวอยู่
ยังบ่ทันได้เห็นคอมันซะเลยมันไหม้โคตรหลายเลย
เป็นตาท่อ
เสียงมันคือเต็กๆเต็กๆอยู่วะ
อู้เลี้ยวไปเห็นแล้วเครือใหญ่
ใช่
นะค่อยเขาสิบ่ขุด
อยากให้เขาแนมเห็นอยู่แต่ว่าอยากเขาพูดนี่ใส่แล้วคือเลิกแท้คอนะ
อืมคือว่ากินข้าวอยู่ท้องก็ยังห้องขณะนี้ทางหลังนี่ก็เป็นหมากอยู่
เฮ้ย
ฮะ
เห็นขาวๆไหมนะเป็นอยู่เป็นอยู่
อันนี้เด้จ้ะไม่ใส่เลย เด้ยังบ่ทันขุดอันนี้ก็หาคือสิอยู่หก
หักสึก นี่
อืมพอดีหนึ่ง
เนาะพอดีกินแซ่บเป็น
อืม ขุดเอาให้มันสุด
งัดกันกับหักใหม่แล้วมัน
โอ้ยยุงนี่ก็
บ่สมขุดเด้
มันหักใหม่บ่
แบบเมื่อย พอละ
<laughs> โอ้
โอ้ยไปหาเอาคุ้มที่มันบ่สอกดิบก่อนหนีก่อน
คะแนนเขาสิบ่ขุดเบิด เฮาไปวังหันนะกำลังเป็นดอกพี่น้องแต่ว่ามาสุดนี่เป็นหมากแล้วบ่ได้หมากงามๆอันนี้คือหมากมันเทียนจ้า อย่าคือหมากกระโตกนี่แต่เป็นสีแหล่ สีม่วง
ขุดก็ได้แล้วอยู่จอมโพนแล้วมันแบบ แต่เครือใหญ่แฮงเด้อทุกคนรุ่น
เสียมกับเสียมบัก
อ่ะๆ เป็นบ่
เพื่อสิได้กิน
แฮงอีกแฮงอีก
บ่มีใครมาขายบ่วะ
บ่อยากซื้อนะมันบ่คักเข้าไปหาอีก
อืม หดผัว อืมเขาเจ้าสิบ่ด่าเราบ่มาขุดปวก
อย่าแต่ดำเสียมถึกหัวกูตัว
เออมันเป็นตาสิใหญ่อยู่เอามาคือ
ชุดแล้วบ่จักซื้อมึงอย่าเบิ่งไปไกลเออสวดมึงขางทางนั้นแหละ
มันโง่ไปผู้เอ้ามันโง่เข้าปวก คือพญานาคดิ
อุ้ยวุ่นวุ่นอยู่ค่อยสิ มึง
อิหยังคือเป็นอันนี้ มึงดู
สิเอาอยู่
มันสิเป็นหยัง
กูย่าน อย่าคือ
เอ้ามึงอยากมันเป็นพญานาคบ่
ย่าน อืมมึงนี่ตั้งแต่เกิดมาไม่เคยเห็น
โอ้มันออกอยู่ในอันโคนปวก มันดิ่นอันนี้มันไปบ่ได้เด้
อืมแล้วมันโค้งเข้าไป โค้งจับนะเอาเสียมตัวนี้นะ ให้มันเอ็นเลย เปลี่ยนซองเสียมอยู่แหละ เบิ่งยาวๆไปเลยหัวเดี๋ยวจุกอยู่
สุดเลยบ่จ๊ะ
อืมสิลงไป โอ้ยเลยพี่น้อง เฮ้ยลองเขี่ยขี้ดินออกเพื่อมันขา
ทั้งเทิงกับคัด
มันสิสุดเลย
อือ
อืม มันโค้งเขา เออสุดหันแหละ พี่ทราบพี่เซิงคือแงะออกบ่เนี่ย
แป๊บนึง
ก็
ยังบ่ทันสุด
ยังอีกเหรอ
มันหักดินแหน่
ปวกก็พอปวกกัดมืออุ้มพี่น้อง
ญาติงูเห่า
โอ้ย มันบ่อยู่หรอกคันโพนเป็นเป็นนี่นะ โอ้โอ้โอ้นี่เอามือจับเอามือจับออกมา ทุกคน เนี่ย ขาดปวดหลด ปึงตีหัวมัน
อันนี้ก็สุด
เด็ดแต่หัวมันออกเลย
อืม
อืมเด็ด หัวมันประหลาดมาก มันขดอยู่ในผงจะคืองูนี่แหละ
เอาไปสุบแป้งขูดเลย
นี่นี่หันมาทางนั้นโอ้ นี่ นี่ มันนกมันเทียนได้แล้ว นั่นนั่นคืออะไรกับบักใหญ่นะขุดเบิ่งอีก ทุกคนสวรรณคิดว่ามันอันนี้นะมันเป็นมันน้ำสามารถกินดิบก็ได้เนาะเคยเห็นแต่เขาเอื้อยหลัดกับไอออกกอแก้วไปขุด
เดี๋ยวต้องไปเบิ่งคลิปเขาเจ้าใหม่
แต่เขาน่ะบ่ได้เบิ่งเขาบ่ให้เห็นใบมันที่ถ่ายรูปไปถามแล้วคนนะ เนาะ
ถ่ายเอาหูมันนะใบมันนะ
ทราบไปได้นี่
ทราบแล้วนะ
เอา สิขุดอีกบ่เครือมันน่ะหลายแฮงมีแต่เครือใหญ่ๆ แต่มันก็บ่เลิกปานใดเด้อเฮ้ยมันดินทรายแบบว่า
มันแม่นมันกินได้อยู่บ่พี่น้องเนาะ บอกในเด้อค่ะแม่นมื้อหน้าสิมาขุดเอามันโดยเฉพาะเพราะว่าเครือมันหลายอยู่
เพื่อ เพื่อเขาได้ตอบเราเราเสร็จไปถามเขาหูก่อน ลอง
อืมแต่มันก็ขาวๆได้เนาะ แล้วว่า เขาเจ้าว่ากินแล้วมันสิคือมันเผา กินลองเบิ่ง
มันคล้ายๆมันเขา กูบ่ได้ กูเคยกินเลยที่หัวมันน้อยๆซ้ำในมือคือในนาเรา บ่ขุดเบิ่งอีกก่อนเด้อ
ว่า นี่ ใบมันเป็นจั่งซี้พี่น้อง มันแม่นมันกินได้บ่หรือมันเบื่อ มันก็สิเป็นแบบข้นๆแหน่ ให้เบิ่งคักๆ เครือก็สิเป็นแบบข้นๆเดะตัวสีเขียวนี่
ได้บ่ได้บ่อยากได้
ไผเคยกินคอมเมนต์บอกแหน่เด้อเนาะได้ฮอยเขาเจ้าขุดเนาะ ฮอยเขาเจ้าขุดเบิ่งบ่
มันคือเขาขุดเบิ่งซื่อๆ ขูดมันนกปะทีนี้เบิ่งเอาปะเถอะ
กินผู้ละสามหัวก็พอเนาะ
เอออยากนะบ่ได้ปานใดดอกแต่ก็อยากมาขุดอยากมาหา แต่มันบ่ม่วนคือตอนหันเฮาต้องชวนอีจอยมาขุดอยู่นาดงพุ่นน่ะสิม่วน อันนี้แล้วเฮามาบ่แม่นดอนที่เฮาเห็นเครือมันเลยมัน เขาขุดเปิดเถอะ อันนั้นยังว่าเห็นไว้แต่มื้อก่อนไปแล้วมันก็ขุดเอาขุดเอาเนาะ อีกอย่างมันก็ดินทรายไป อันนี้มาเลาะแก้วหน้าข้าเจ้านั่นบ่ฮู้
ใครแต่ดิน ใครแต่มันแปะตัวนี้
หัวใหญ่อยู่
อืมเขาเจะขุดเบิ่งซื่อๆ
เขาขุดลิ้นลิ้น
เอ้า บ่แม่นสุดแล้วบ่
สับเหรอ
สุดแล้ว
เด็
โอ้
คือเลี้ยวเทเครือได้สำนิโกยนี่ หัวผสมเครือเนาะ บัดเฮาขุดอันเครือหน่อยๆนะหัวบักใหญ่ปะปะ
บ่ต้องถมบ่แม่นแก้วเฮา
ป่าเขาสิบ่ให้มาเหยียบจักเทื่อมึงเด้ <laughs> ทมไว้แน่เลย
โอ้ย สุดแล้วนี่
ยัง แต่ว่ามันแข็งบ่หูยันได้ซ้ำนี่ คือ
พ่อมันแปลกประหลาดอีกแล้วพี่น้อง
เอาคือบ่ซัน
<sighs> มันอยู่ในหัวโพน ระวังมันหักกดออกไกลๆเลยติ
มันได้ซ้ำนี้เหรอ คือแบบมันแข็งโคตรแข็งเลยแหละ เอาซ้ำนี้บ่
เสียดายเด้
มันได้ฟังนั่นนะมันคาหางใหม่ขุดบ่ได้หรอ
อืม ค่อยขุดลงไปหน่อยหนึ่ง ทางลุ่มมันอ่อนงามบ่จัก ลางเทื่อพ่อโพงปวกนั่นดิ
อยากอยากซับแล้วตัวนี้ คิดว่ายันหัวมันบ่ยาวลงปานใด
ยุงก็จับพอยุงตีก็บ่ได้
หักแล้วเนาะ
อืม
เด้
อุ๊ย
คันบ่เห็นมันสิขุดบ่ได้มันต้องเอาออกก่อนจังสิฮู้
พี่น้อง
เบิ่งในพูนปลาถึงเบิ่งนี่
มันคือมาใหญ่แท้ผู้อุ๊ยคอมันอันนี้นะเธอเนาะ มันยังอยู่สั่นคอมันอยู่
แต่อีพวกนี้เด้ซะเบิ่งมันแตกติ่ม แหน่
ไปบี้เลย
ไปซับเอาเบิดค่ะ อืม
อืม
เด้พอกิน เบิ่งในมันกำลังแตกอีก ปาดหัวมัน
คิดว่าหัวเก่าแล้วได้เบิ่งคอมัน
จนว่าสิเมื่อสิออกแต่ป่าแล้ว จะมาเพาะเครือมันพี่น้องปาดหัวบักยาวๆนี่
แต่ก็ยังอีกสอง อืมอย่ามันหักเลย
ระวัง มันมันอีกันมันหักใหม่ เดี๋ยวบอก
อืม
วี เสียงดังโพดเลยโอ้ มันมัน
อื
นี่
ม
ยังอีกหัวหนึ่ง อันนี้ติ่งมันหรอ
บ่มันลงเฮียงกันสามอันเลย
ปอด บัดคุมตัวมันสิเป็นได้เนี่ย แต่ว่าเครือนะเห็นเครือเดียวอยู่เทิง
ขาดซะ ตัวนี้สุด
นี่ ว่าอุ้ยมีอีกลูกมันนั่น
อืม
ปาด
ลูกมันได้นี่เอาออกตัวนี้
สามหัวพี่น้องเบิ่งติ นี่
เสียดายได้เอาให้สุดก่อนมันยังบักใหญ่ๆอยู่
เฮียงกัน ลอยสวย ปาดโถ
อุ้ย
ที่ได้บ่เลย
เล่นข้าวไปเลย
นี่ นี่เบิ่งติเครือนะเครือนะซ้ำนี่แหละ
มาตัวบ่มันก็เครือบักใหญ่กันหัวน้อยๆเนาะ
เครือจนซ้ำนี่ก้อยนะหัวนะเท่านิ้วมือนี่ เบิ่งในภูเลิกความเลิกส่องหาบ่เห็น
งัดก่อน
เอาซ้ำเอาได้นะอีกท่อนหนึ่งส่วนทองก็พอ
พอแล้ว
ม้วน
สุดปะจ๊ะ
ปาด
ยังบ่สุด
ไก่แดงได้ขึ้นบักยาวๆอีก
อันนี้คือหัวทำอิฐเลยค่ะ
เบิ่ง ท่อนท่อนของตัวนี้ ปาดอ่อนโซนเด้ ยามนี่คือหัวเปลี่ยนมันกำลังใหญ่เบิดแล้วพอดีขุดดินก็บ่ได้แข็งเกินไปว้า
อื ม โอ้สะอ่อนเด้ท
คักคักคัก
้งลุมให้ก็งามเนาะ ปะใกล้สิได้อวยเมื่อแล้วบัดนี้
ปาไปขุดอีก เครือน่ะบักใหญ่ๆนึงเห็นไว้แล้ว ฮ่า เก่งอีหลีเบิ่งแน่คุ้มเดียวพอกิน
เหี้ย
สำหรับกินนะเนาะ
ถูกความเลิก
ปลาจนเครื่องดามเสียม ทมทมไว้ในเด้อ แค่ปีไหน ปลาพี่น้องเบิ่งความหมานนะขุดอันนี้เดียว มันสิบ่หักบ่วะนี่
เสียวขึ้นแล้ว
เบิ่งเด้อ อันนี้ซับอยู่
ซับมันจะบ่หัก
นี่เนาะ
บัดสิมือไผแห้งก็ได้ตั้งแต่หัวใหญ่ๆ
อันนี้หัวมันนะจ๊ะ
สุดบ่
เต้นตะดะดะดัน
<laughs> อุ้ยยังบ่สุดเกือบ
อุ้ย อีกอืมอีกนิดนึง
อืม
ปาด
มันจะมากับหัวใหญ่นะ
ปาดทำอีดว่าบ่ใหญ่ปานใดเบิ่งสิลูกขี้ดินออกให้เบิ่งเด้อ นี่ อู้สวมจากมาบ่ได้เสียมค่ะ
โอ้ยก็คล้ายกว่าเฮาขุดทำอิฐอยู่
เนาะ นี่
อืม <laughs> ปะ
คักอีหลี
ว้าวอันนี้คือมันของเฮาเด้อพี่น้อง ป้าจะสิเต็มกระตาเนาะ
ปาดกระตา ขวดน้ำอยู่เทิงเด้ออยู่ลุ่มนะมันกับมีมันอันนั้นนำแต่ว่ามันอันนั้นประมาณสามหัว
อืม
แต่มันเป็นสองส่วน ปลาทำอิฐว่าสิบ่ได้กินแล้วทุกคนเบิ่ง
เนาะเบิ่งเฮาขุดก็จะว่าบ่ได้ได้ปานใด
เบิ่งหัวมัน
หากแต่อันหัวหนึ่งมันได้ยาวเนาะ
จนอยากซ้ำแขนเฮา
เครือหนึ่งเฮาขุดเอาได้ยาวดิ
แม่น
มันเลยได้หลายไว
คุมเดียวนะสามหัว แล้วบัดนี้มันผัดหักคลอนก้นแขนกิน ปะเมื่อ
โอเคจ้ะพี่น้องเนาะคลิปนี้ก็คือสิได้ขออนุญาตลาเลยเด้อเนาะขอบใจเบิดสู่คู่สู่คนที่ติดตามแล้วก็ฝากติดตาม ฝากเบิ่งโฆษณาให้ในเด้อเนาะพ้อกันคลิปหน้าไปแล้วสบายดีเด้อ
สบายดี